สวัสดีครับพวกเรา SBFIVE ผมบาสนะครับ
คิมมอนครับ
พี่ตีครับ
คอปเตอร์ครับ เต้นะครับ
รู้ไหมว่าใครเฝ้ามอง จากตรงนั้นตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน
เอาอย่างนี้นะฮะครับหลังจากนั้น
เข้าไป รายการสดนะครับผม
Spark ช็อตหัวใจครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Spark ช็อตหัวใจ
ครับ อุ้ยหัวใจน้องชนกัน คนดูเยอะมาก
กี่คน
อุ้ย
โอ้ยกว่าหกอ่ะ
หกหมื่น
เออหกล้านคน
น่ารัก SBFIVE พี่เต้ละมุนเกิน
เฮ้ย ไม่ใช่ละมุดเลย ไม่ใช่
ละมุนละมุนโอ้มัน happy จังเลยอ่ะทุกเช้าพี่ตื่นมาคิดดูดิ ผู้ชายคนแรกที่พี่เจอคือใครรู้ป่ะพี่บอย
เอาหน้าให้ได้เจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ของใส่บาตรด้วย
อายุมันโนสุขังพระลัง
พอแล้วถ้าตรงอกข้างซ้ายของเธอยังไม่มีใคร ช่วยลองเปิดให้ฉันเข้าไปโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันโปรดเธอนะมารักกันในฉันนั้น
ไว้เจอกันบ๊ายบาย
เอ่อติดต่อเลยครับ ที่นี่ฮิตเก้าห้าห้าเลยครับมาฝากเพลงนะครับ
ไปทางไหนคะ
เป็นลังหรือว่าฝากเป็นโลครับผมครับผม
อ๋อ อ๋อหิวหิว
ไปแล้วครับผม
ตลกเขาเพื่อเราอ่ะ
ก็ฝากผลงานเพลง Spark ช็อตหัวใจด้วยนะครับผมอย่าลืมขอเพลงมาเยอะที่ ฮิตเก้าห้าห้าด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ